นายสุภชัยเอกอุ่น รองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ได้เข้าร่วมพิธีมอบโล่ และตรารับรองมาตรฐานการให้บริการของศูนย์ราชการสะดวก Government Easy Contact Center GECC ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดย PEA ได้ผ่านการรับรอง และรับโล่รางวัลสูงสุดจากทุกหน่วยงาน จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบสี่ แห่ง ซึ่งปัจจัยแห่งความสำเร็จที่ทำให้ PEA ผ่านการรับรองมาตรฐาน เกิดจากผู้บริหารระดับสูงมีนโยบายให้ความสำคัญกับการพัฒนางานบริการ ซึ่งกำหนดเป็นยุทธศาสตร์ขององค์กร ส่งผลต่อการพัฒนาระบบการให้บริการอย่างต่อเนื่อง เป็นมาตรฐานเดียวกันทั่วประเทศ
PEA ที่เข้ามารับรางวัลในวันนี้เนี่ยมีอยู่ทุกภาคทั่วประเทศ ซึ่งได้รับรางวัล หนึ่งร้อยหกสิบสี่ รางวัลด้วยกัน เป็นสิ่งที่ชาว PEA หรือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนี่ภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง เป็นการประกันว่าการบริการผู้ใช้ไฟทั่วประเทศจะได้รับการบริการที่สะดวกและเข้าถึงได้รวดเร็วครับ